งานอาจจะดูโอ้ยมากับปูจ้า โอ้ยมาแล้ว
ขายขาย เป๋าเป๋าจากเพื่อนมาเสือต่อแล้ว
ขายบ่ดิ สองแสน
<laughs>
ได้มาเท่าไหร่นี่เขาหาสิบบอก
โอ้ยว่าบาปเกาะ
แล้วก็จักแล้ว
รถเขาหกสิบห้า
เห็นสีมันจืดเนาะเอาบางสีไปก่อน
เออมันกับ่งามย้อนสีมันนี่แหละนี่
สีมันก็สดมันเลยดูเก่า
แมน ไปเบิ่งอยู่ ในรถนั่น บ่ได้ตัดเรื่องสีตัวนี้ออกไปเลยเนี่ยเบิ่งแต่สภาพเบิ่งโค้งเบิ่งอันนี้มันบ่เหล่าบ่หยังก็โอเคเลย
เฮ็ดไปโลดสั่งเล็กเขาเฮ็ดโลบาทไฟท้ายขายแล้ว
<laughs> เอา บอกเปาให้พันหนึ่งบ่ขายวะ ฮะ มาถึงก็ล้างเอา เจ็ดสิบห้าบ่เปา เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้านะครับถึงอู่แล้ว เจ็ดสิบห้าพร้อมเกี่ยว โอ้คือโหดแท้ ข้างบนแดงแดงแดงเขียว นี่นี่ สีเดิม บอกว่ะ ตัวนี้ ตัดใหม่ คุยโทรศัพท์อยู่ โอ้ยหมดจานเมีย จานเมียกันว่าเลย
เขาเอารถมาไว้อย่างนี้
จานเมีย
เขาให้เอารถออกเขาส่อมเฮียนะหมองจอดที่ปุ่น บ้านพักแม่ไปจอดไหนเฮียคนอื่นเขาให้เอารถออกเขาจิอันยังบิวบิวอิน
โอ้
เขาเลยเอารถมาไว้
เฮ็ดไฟด่างเขาเนี่ยนี่
ทิ้งนะเอาไปตามสั่งหากระจกมาไหน มาหมายกชุด เขาไม่ตายนี่จะเขาตายเลย
อ่ะสวยไม่สวยมาดูที่อู่ได้เลยนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดแสนเจ็ดแสนห้าครับต่อรอง ไทยเจริญปี สองพันแปด ช่วงล่าง ดี สาม นะครับ แล้วเลอร์ใหญ่ ช่วงล่าง ดี สาม ถูกใจไม่มีคำว่าแพง ขอแค่ถูกใจแล้วก็เห็นพ้องต้องกัน ถูกใจไม่มีคำว่าแพง สั่งยกอย่างเดียว เป็น ระบบขันน็อตตรงนี้แล้วก็ขยับนะครับ เก่าจริง ล้อนำยี่สิบอะ สำหรับเจ้าของเอ่อคนเก่าที่ขับคันนี้ก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ จะได้สอบถามเลยว่าเกี่ยวดีไหมยังไง ก็มี เอฟ ซี ที่ดูคลิปก่อนๆเขาก็บอกว่าคันนี้เกี่ยวได้วันละห้าสิบหกสิบไร่นะครับ พอดีเขามาเจอคลิปเขาก็ได้คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันนะครับ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับสำหรับเจ้าไทยเจริญการช่าง ไทยแท้ล้านเปอร์เซ็นต์